ขยายไหล่ทางบริเวณของถนนสองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษครับ เริ่มขยายจากบริเวณของบ้านสำโรงพลัน ตำบลสำโรงพลัน อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ จากบ้านสำโรงพลันก็มายังตัวอำเภอไพรบึงนะครับ มีการขยายไหล่ทางนะครับ ก็เป็นการขยายไหล่ทางให้กว้างขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศ ของอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษกันนะครับในวันนี้ ก็ขยายมาถึง ในตัวอำเภอเลยนะครับ ในตัวอำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่คืออำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นอำเภอเล็กๆนะครับที่กำลังได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับอำเภอนี้ มี ห้าง ดี ไอ วาย นะครับ มี อะไรครับ มี ซี เจ มอ นะครับ แล้วก็มี ร้านสะดวกซื้อ ในหลายร้านนะครับ มี เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ มี อะไรอีกครับ นี่ครับ ทวีกิจก็มีนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ มีทวีกิจด้วยนะครับ ซ้ายมือก็เป็นการไฟฟ้า ไพรบึงนะครับ มีแม็กกี้ด้วยนะครับ แม็กกี้ซูเปอร์ เห็นป้ายซ้ายมือนะครับ แม็กกี้ นี่เป็นรถประจำทางสายขุนหาญนั่นเองนะครับ ขุนหาญศรีสะเกษครับ รถขุนหาญศรีสะเกษนะครับ ก็มีประตูเข้าสู่เมืองนะครับ เทศบาลตำบลสำโรงเทศบาลตำบลไพรบึงนะครับขออภัย นี่ครับเทศบาลตำบลไพรบึงอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษซ้ายมือเป็นโรงพยาบาลไพรบึง ขวามือเป็นโลตัสโกเฟรสนะครับแล้วก็ ซี เจ มอ แล้วก็มีมิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับทางด้านโน้นครับ ถือว่าเจริญพอสมควรแล้วนะครับอำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ ขวามือก็เป็นตลาดสดเทศบาลตำบลไพรบึง ซ้ายมือโรงเรียนไพรบึงวิทยาครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ